ไปแล้วต้นใหญ่ๆไม้มันกลางจะล้มไม้พี่น้องไปติดไร เอาละครับก็สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับผม ก็มาพบกับผมนับช่อง YouTube นับคิงผักกางมุ้ง แล้วก็สวัสดีนะไปยังเฟซเฟซบุ๊กนะรู้ไรรู้จักยาวครับพี่น้องบายคิงผักกางมุ้งครับ บายคลิปนี้ก็ฝากรับชมครับสุมิโตโม่นะไปดิร้อยสามสิบ กิโลครับพี่น้อง นี่ครับตอนนี้ก็กำลังเปิดล็อกนะพี่น้อง กับทีมงานบุญกำครับ เนี่ยพี่น้องอยู่กันถึงสี่จุดนะ หมดบริษัทเลยครับ อยู่นี่ครับอยู่ตรงนี้หนึ่งจุดแล้วก็ด้านบน โน้นอีกหนึ่งจุดนะพี่น้องแล้วก็ตรงนี้หนึ่งจุดครับ แล้วก็ตรงโน้นอีกหนึ่งจุดพี่น้องสี่จุดครับ ไป ย้ายมาหมดบริษัทเลยครับพี่น้องที่มานี้ control โดยแมคโครเล็กนะ เนี่ยแมคโครเล็กแมคโครเล็ก มาแปลงนี้ตั้งลมตั้งคีบนะครับ ตอนนี้ก็ ล้มไม้ครับ ทำทำอ่า พื้นที่นะครับทำพื้นที่ตั้งไม้พี่น้อง เนี่ย กวาดดินทำที่ตั้งไม้ครับ เนี่ยเปิดล็อกนะครับ แมคโครเล็กนี่จะล้มพื้นที่ลำบากนะพี่น้องเนี่ยพื้นที่กลางถนนนะครับแทรกเตอร์ล้มไม่ได้นะเพราะมันติดถนนคอนกรีตพี่น้อง ก็ต้องใช้แมคโครล้มครับ รกครับพี่น้อง เราปล่อยรกร้างไว้นะ ไม่ตัดมาหลายปี ต้องใช้เวลาครับ ใช้เวลาถางป่า ในการล้มนะครับ กิ่งเยอะครับพี่น้องไม้แปลงนี้ กิ่งเยอะใจได้เลยครับ นี่ครับเป็นต้นหวายพี่น้อง เป็นย่านนะครับ นี่ครับรถแมคโครนี่ต้องใช้เวลาครับในการถางนะพี่น้อง ต้องใช้เวลาครับ ป่ารกๆด้วยนะครับ อ่าเดินลุยล้มไม่ได้นะครับ ตอนนี้แมคโครเล็กก็ ล้มนะครับล้มรอบ่าวโยนะพี่น้อง ล้มรอบ่าวโยครับได้ข่าวว่าบ่าวโยจะมาลงแปลงนี้ด้วยนะครับแต่ตอนนี้บ่าวโยบ่าวโยกวาดเผาอยู่นะครับ ล้มแล้วครับล้มแล้ว นี่ครับต้นใช้ได้ครับแต่ว่ากิ่งมันเยอะนะพี่น้อง นะครับแมคโครเล็กก็เดี๋ยวล้มเสร็จนี่ก็จะไปกีบต่อนะครับ ก็จ่ายเดียวกันเดียวไปก่อนพี่น้องระวังรอบอยู่ ว้าว แม่ต้นหน้าหน้าดูพี่น้องต้นแบบนี้ปกตินี่ไม้จะไม่ใหญ่นะแปลงนี้ แล้วก็กิ่งมันจะยืดนะครับแต่โดรนนี้ก็ใช้ได้ครับ หรือว่าต้นสวยพี่น้อง เราขุดโคนแล้วพี่น้อง ซูมิโตโม่นะครับเอร้อยสามสิบนะพี่น้อง มีอยู่สี่คันครับบริษัทนี้ ไปแล้วต้นใหญ่ๆไม้มันกลางจะล้มไม้พี่น้องไปติดไร นี่ครับพื้นที่แบบนี้นี่ถามว่าแทรกเตอร์ล้มได้ไหมนะครับล้มได้นะครับแต่ว่า อ่า ต้องใช้ ประสบการณ์ไหมน้อง แล้วก็ความชำนาญครับ โอ้ตอนนี้แน่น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  แน่นครับแน่น เพราะระดับอาจารย์นี่ก็ล้มได้สบายครับหรือว่าไม่จันนะพี่น้อง หรือว่าไม่สูงครับสูงกว่านี้ก็เจอมาแล้วครับ แต่ว่ารถแมคโครล้มดีกว่าพี่น้อง อ่าที่แบบนี้นะครับ อืม เนี่ยแต่ว่าก็เดี๋ยวรถแมคโครคือต้องใช้เวลาพี่น้องเนี่ยต้องใช้เวลาต่างป่าครับ แต่แทรกเตอร์นี่จะรุนแบบ เป็นหน้าไปเลยพี่น้อง แต่รถแมคโครต้องใช้เวลาต่างครับ ดีเสียกันคนละแบบนะครับ สำหรับรถแมคโครกับ รถแทรกเตอร์ ล้มไม้นะครับ